สาธารณสมบัตินะคะ คือสมบัติที่ประชาชนทุกคนร่วมกันเป็นเจ้าของ และร่วมกันใช้ประโยชน์ ไม่ว่าจะเป็นถนนหนทางสวนสาธารณะ ป้ายรถเมล์และสถานที่ราชการต่างๆ และถ้าเพื่อนๆ เรียนอยู่ในโรงเรียนของรัฐ ห้องเรียนหรือว่าโต๊ะเก้าอี้ก็ล้วนเป็นสาธารณสมบัติทั้งสิ้นค่ะ
อ๋อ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 เข้าใจละ
อืม รู้อย่างนี้แล้วช่วยกันใช้ก็ต้องช่วยกันดูแลรักษาด้วยนะคะ เพราะว่าเป็นสมบัติของทุกคนค่ะ
ครับผม
เอางี้ดีกว่า เล็กว่าเราออกไปช่วยกันดูแลรักษาสาธารณสมบัติกันดีไหม
ดี
ดีมาก
เออ
มาได้ไงเนี่ย
มายังไงเนี่ย
เอา
เอ้าก็นี่ไง
ก็มาตามคำเรียกร้อง
ใช่ถูก
อยากทำสาธารณประโยชน์
ก็เห็นบอกจะไปรักษาอะไรกัน
ไม่ต้องพูดมากจับ
อ่ะพี่เอว่าจับฉลาก
เดี๋ยวเดี๋ยวขอแสดงความเป็นสุภาพบุรุษ
จับคนสุดท้าย
จากคนแรกเลย
ไม่ พี่เอว่าโอนในออก
เห็นไหม คนมันจะได้อะ ให้ไปช่วยรักษาสาธารณสมบัติด้วยการดูแลทำความสะอาดตู้โทรศัพท์ทางสาธารณ
สิบตู้ สิบตู้
อย่าเพิ่ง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 ไปลงไหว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 
เดี๋ยวโชว์ด้วยโชว์โชว์ด้วยว่าสิบตู้เท่านั้นห้ามอุทธรณ์หรือ
ยอดเลยแชมป์
อ่ะเร็ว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 อยากรู้บ้างอยากรู้บ้างเร็ว
ห้ามไม่ได้ โอ้น้อย
เฮ้ย
ไปช่วยรักษาสาธารณสมบัติด้วยการดูแลสวนสาธารณะทั้งอุ้ยงานง่ายๆครับปล่อยยิงโชค
ตอบพร้อมกันตอบพร้อมกัน
อยากจะ
ไม่ล้างห้องน้ำ
ได้อะไรนะล้างห้องน้ำจริง
มือสั่นเลยอ่ะ
เหมือน ของเล็กของเล็ก
ทำความสะอาดกำแพงที่เลอะไปด้วยการขีดเขียนให้สะอาดสวยงาม
โอ้โห
ทำไมอ่ะ
เออเนาะ
ใครแกล้งหนูหรือเปล่า
พี่เอสู้สู้
ไม่งานงานอย่างเงี้ยเขาก็เหมาะกับแม่บ้านไงแม่บ้านชื่อมันก็ออกไปต้องเป็นผู้หญิง
ใช่ไหมถูกต้อง
ไหนอ่ะโอ้
เราไปทำด้วยกันเลยไหม
ไปไหนอ่ะ เอ้า ก็ไปทำตามที่เขาเนี่ย วันเดียวเองไปไปไป
ครับผมหน้าที่ของอาร์ตในวันนี้นะครับก็คือการดูแลสวนสาธารณะครับแต่ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยหน้าที่การดูแลสวนสาธารณะนะครับควรจะเป็นหน้าที่ของเพื่อนๆทุกคนครับแต่ตอนนี้เนี่ยอาร์ตพร้อมแล้วครับ จะตกมาทำไมเนี่ยฮะ จะเป็นต้นไทรแล้วทำไมตกมาเป็นใบหูกวาง ฮะ โอ้โห นี่ขนาดแค่เศษใบไม้นะครับยังเหนื่อยขนาดนี้เลยแล้วถ้าเกิดเป็นพวกแก้วพลาสติกกระดาษที่เพื่อนๆทิ้งกันล่ะครับจะเหนื่อยขนาดไหนครับเนี่ย โอ้ย โอ้ไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่าในสวนสาธารณะเนี่ยจะมีขยะเยอะมากมายขนาดนี้ ผมไม่เคยคิดเลยจริงๆนะเนี่ย เดี๋ยวเราจะไปดูที่เรือนเพาะชำครับตามมาเลยครับ
เด็ดใบโคนออก
มันนานขนาดไหนมันจะออกดอก และนี่ก็คือผลงานของอาร์ตภายในวันนี้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยการดูแลสวนสาธารณะเนี่ยไม่ได้มีเพียงแค่นี้นะครับยังมีหน้าที่อีกเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับแต่เดี๋ยวอาร์ตขอไปช่วยพี่เขาทีหลังนะครับช่วยกันใช้แล้วก็ต้องช่วยกันดูแลรักษานะครับจะได้ใช้กันนานๆครับ